สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาอยู่กันรีวิว ส่วนลูกซอง ทอง สอยร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ ก็เป็นปืน skin ปืนของ M1887 นะครับ ก็ มาในการสุ่มแบบ ใช้ทั้งหมด 5 โทเค็นนะครับ ก็ ตอนนี้ผมมีงบอยู่ประมาณ 3,466 เพชรนะครับ ก็ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ไม่รีรอละ ก็ในส่วนเจ้าปืน M1887 นะครับ ก็จะบวกอัตรายิง 2 บวกระยะ 1 แล้วก็ลดความเร็ว reload 1 ก็ถามว่าดีไหม ก็ให้บอกตามตรงเลยว่า ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับ สีม่วงอย่างอันนี้เนาะ ผมเลื่อนเปิดดูให้ก็ อันนี้เนาะ อันนี้มันบวกอัตรายิง2นะครับ เพิ่มความเร็วในการ reload แล้วก็ลดแม่นยำนะครับ ก็ ลูกซองควงเนี่ยเป็นลูกซองที่ต้องยิงในระยะใกล้นะครับ ก็ แต่ถ้า โดยส่วนตัวเนี่ย ถ้าเรา เพิ่มระยะเนี่ยก็ ระยะห่างในการยิงของเราเนี่ยก็ จะไม่ลดทอน damage ครับ ก็จะยิงได้แรงขึ้นในระยะค่อนข้าง ปานกลางนะครับ ไม่ถึงว่า ระยะ ก็คือประมาณนิดเดียว ก็บวกระยะนิดเดียวไม่ได้เยอะมาก แต่ก็โอเคอยู่ stat ไม่ได้แย่ ก็ค่อนข้างสวยแหละ เนาะ ก็เห็นบางคนหมดไปประมาณ 3,500 บวก บางคนหมดไป 4,000 บ้าง ตอนนี้ผมมีงบไปแค่ 3,400 เอง เดี๋ยว เราจะสุ่มไป นะครับ ก็ของรางวัลข้างในก็จะมี โทเค็น นะครับ แล้วก็กระบองไวกิ้งนะครับ แล้วก็จะมี กระเป๋า แล้วก็จะมี skin สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็อย่างอื่นก็ เห็นได้ตามปกติเนาะ โอเค เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ไป กล่องแรก ไป เราจะมาอยู่แล้วนะครับ ตามปกติ โอเค ครั้งที่2ไป ไม่มา โอเค ไม่เป็นไร 3 มาแล้ว 24 เราก็จะกดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นคลิป FreeFire ครั้งแรกของผมนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยนะครับ ยิ่งกดไปสักพักเลย ยังไม่ออกอีกแล้วเนี่ย โหล พันเพชรแล้วเนาะ พันเพชรละ เราจะ นี่ แล้ว โอเค 5 ครั้ง ไป มาวะ ห้าเหรอ 5 ดีกว่า หมุนทีละ5เนาะ ไม่อยากหมุนทีละ10ไป ไปแล้ว เปิดเฉย โอเค มาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆเลยทีนี้ กันต่อ มาเรื่อยๆเลยครับ สกินสัตว์เลี้ยงเนี่ย เอานะ โอ้ย 2,000 เพชรแล้ว 2,000 เพชรแล้วเนาะ นะ ทีละ5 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 ทีละ5เท่านั้น ไป โอ้ยอย่า เออ พูดนะ รู้สึกว่า กล่องนี้ อ๋อ โอเค ไปกันต่อ กล่องเยอะ ไปก่อน รองเท้า โอ้โห ไป ก็ยังไม่ โอเคไปกันต่อ โอ้โหยากจริงๆนะ ของพวกนี้ ไป ไป กระบองมา What the fuck เอ้ยพอใจเย็น ของนี้เราได้หมดแล้วเหรอ นี่ก็ขอ 1 2 3 4 5โอเคขาด5กล่องโอเค ไปสุ่มกันต่อ โอเคสุ่มของสวยๆให้หมด โอเค ที่เหลือก็สุ่ม ทีละ5ดีกว่า โอเค เจ้า นี่มาเยอะจริงๆสกินสัตว์เลี้ยงตัวนี้ โอเคไปกันต่อ ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บโอเค ก็ยังไม่ออก โอเค โอ้ยอยากเกินเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ผมขอเปิดกล่องสกิน ที่ผมได้มาแป๊บ โอเค อันนี้ได้ครบหมดยัง ครบแล้วกลัวมาใหม่วะเนี่ย อันนี้ขาด1 2ขาด2โอเค สกินครบแล้วเนาะ เสื้อขาด2โอเค มับแม่พอเลยพอหยุดหยุดหยุดโอเคส่ง โอเค อันนี้ผมก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไป โอ้ขาดหนึ่งอัน อ่ะสุ่ม โอเค แล้วก็มาหมุน เอ้ย เกือบกดผิด ก็ยังไม่ออก ฮัลโหล เดี๋ยวนะ เกินไปเปล่าจี เล่นกูแล้วไง เล่นกูแล้วไง เออ เกินไปเปล่าจี เกินไปเปล่าจี ฮัลโหล เกินไปแล้ว เกินไปแล้วจี ไป ครั้งสุดท้ายเนาะ เกินไปเปล่าจี เกินไปแล้วจี เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว โอ้โห กระบอกมาแล้ว กระบอกมาอีกแล้ว โอเค ไป ยอด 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 ทำไมมันยากจังวะ ถามจริง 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 เอาไป ครั้งสุดท้าย กูก็ยังไม่ออก เอาไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมมาเพิ่มนะ โอเค สักครู่นะครับ โอเค กลับมาละ นะครับ ก็ อ๋อ ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับ เติมครบนะครับ ก็จะได้รับท่าเต้นนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เราไปสุ่มกันต่อเลย ก็ตอนนี้หมดไป 3,400 เพชรแล้วเนาะ ไปต่อไป อ้าว เพื่ออะไรเนี่ย What? กูเติมไปทำไมตั้งเยอะตั้งแยะฮะ จี แม่งเอ้ย อยากจะมาก็มา โอเค อย่าไปบ่นอะไรเยอะ โอเค ก็เกมนี้ผมก็หมดไป 3,500 เพชรก็ประมาณอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทนะครับ ก็ แต่ skin ปืนผมว่าสวยนะ สวยเลย ตึม ก็ออกแนวแบบ เหมือนAN ในตู้ EVO นะครับ ก็จะคล้ายๆกันเลย AN ตู้ EVO ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะคล้ายๆกัน จะคล้ายๆกัน แต่นี้ออกจะเป็นทรงสามเหลี่ยมเนาะ อันนี้ออกจะเป็นแบบ ออกแนวแบบพีระมิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็เจ้า skin ice wall skin ice wall skin ice wall skin นี้ เป็น สีดำเนาะ ก็ค่อนข้างสวยเลยแหละ แต่ว่า ใครชอบก็ได้นะครับ ก็ ไม่ได้แย่ก็สวยอยู่สวยเลยแหละ สีดำดำเนาะดำดำแต่ไม่ได้ดำแบบดำดำมืด นะครับ ก็จะเป็นดำแบบ เงาเงานิดนึงนะครับ แล้วก็เติมครบรับท่าเต้นเนาะ นี่ท่าเต้นไปเลย โอเคนะครับ ก็วันนี้วันที่ 16 นะครับ ก็จะมี ล็อกอินรับไปเลย หมวกนะครับ หมวกเวนอม แล้วก็เป็น เจ้ากระเป๋าเวนอมเนาะ ซึ่งผมรับมาแล้วเมื่อกี้นี้ ผมรับไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็ กระเป๋าเวนอม กระเป๋าเวนอม เวนอม เวนอมอยู่ไหนเอ่ย เวนอม อันนี้คล้ายๆเนาะ เวนอมอยู่ในสีระดับสีอะไรวะ ลืม นี่สีม่วง ก็คล้ายกับอันนี้แหละ ย้อมสีมาเนาะ พูดตรงเลยก็คือย้อมสีกันมานะครับ จะเป็น อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเจ้าหมวก หมวก ผิด หมวก ผิดไปเรื่อย เป็นหมวกตัวนี้เนาะ ก็ ไม่ได้ดูดีอะไรมากเนาะ ก็ คืนสภาพแป๊บนะครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย